สปอยซีรีส์จีนเรื่องปฐพีไร้พ่าย EP ที่ 22 พระเอกบอกข้าจะช่วยเจ้าเอาคืนเอง แล้วบาดแผลของเจ้ายังเจ็บอยู่หรือไม่ พร้อมเอื้อมมือไปหานางเอกก็ปฏิเสธและปัดมือเขาออก ปล่อยข้าออกไป แต่พระเอกก็ไม่ยอม นางเอกบีบมือเขาจนแน่น ตอนนั้นโย่หลันก็เดินเข้ามา เทียนจวินเชิญท่านอ๋องไปพบมีเรื่องสำคัญ พระเอกถามว่ามีเรื่องอะไรถึงส่งสารมาไม่ได้ โย่หลันตอบกลับว่าสำคัญมากจริงๆทำเอานางเอกแอบยิ้ม สั่งให้นำทางไปเถอะ พระเอกก็ให้ไปด้วยกันพอไปถึงเทียนจวินก็รีบบอกว่าแดนวิญญาณส่งข่าวมา เมืองหลวงแดนวิญญาณถูกโจมตีโดยเผ่าทะเลเหนือเจ้าวิญญาณยังไม่ได้สติแม่ทัพกว่า10นายต้องสละชีพทุกแห่งวุ่นวายไปด้วยสงครามนางเอกถามว่าส่งข่าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่เทียนจวินบอกส่งข่าวมาตั้งแต่5วันก่อนแล้วแดนเซียนถูกโจมตีด้วยอัคคีเซียนแต่ละคนต่างวิ่งวุ่นสารฉบับนี้จึงเพิ่งถูกส่งมาถึงมือข้าวันนี้นางเอกหมดคำจะพูดในความล่าช้าในการทำงานของแดนเซียนถึงต่อว่าไปก็ไร้ประโยชน์ควรจะต้องวิเคราะห์อย่างใจเย็นเช่นนี้ดูท่าที่แดนเซียนประสบกับการโจมตีเมื่อ5วันก่อนนั้นเป็นการโจมตีลวงเป็นวิธีส่งเสียงทางตะวันออกแต่โจมตีตะวันตกของฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเพียงใช้กลลวงตบตาก็ทำให้ผู้คนในแดนเซียนวุ่นวายไปทั่วสับสนอลหม่านไปหมดไม่มีเวลาดูแลเรื่องอื่นย่อมไม่สามารถช่วยเหลือแดนวิญญาณได้แต่เจ้าวิญญาณไม่ได้สติแม่ทัพ10กว่านายต้องสละชีพการบาดเจ็บล้มตายที่ร้ายแรงเช่นนี้มิใช่สิ่งที่แดนวิญญาณสมควรได้รับเซินหลี่ขอร้องเทียนจวินให้ข้ากลับไปยังแดนวิญญาณทันทีเทียนจวินตอบรับพร้อมส่งยาให้แน่นอนอยู่แล้วเจ้าวิญญาณไม่ได้สติย่อมต้องบาดเจ็บไม่น้อยยาอายุวัฒนะเหล่านี้มอบให้เจ้าวิญญาณกินซะข้าได้สั่งทหารให้รีบไปช่วยแดนวิญญาณปราบปรามโจรร้ายแล้วพระเอกบอกการก่อจลาจลกับการถูกบุกโจมตีของแดนวิญญาณไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่หากอนุมานตามสามัญสำนึกนี่คงเป็นการต่อสู้เพื่อชิงอำนาจเผ่าทะเลเหนือบางทีอาจเป็นเพียงฉากหน้าที่หยิบยืมมาเทียนจวินก็คิดเช่นเดียวกันแดนวิญญาณนี้จะต้องมีคนแอบก่อเรื่องอยู่แน่คิดโค่นอำนาจเจ้าวิญญาณองค์ปัจจุบันสถาปนาราชาองค์ใหม่และราชาองค์ใหม่ในตอนนั้นจะต้องเผชิญหน้ากับแดนเซียนแน่เช่นนี้จะยิ่งวุ่นวายใหญ่หลวงพร้อมกล่าวโทษตัวเองที่ไร้ความสามารถเซินจวินออกจากนอกชั้นฟ้ามานานแล้วพระเอกตอบกลับพรุ่งนี้ข้าจะกลับไปนอกชั้นฟ้าแล้วตามนางเอกไปนางเอกกล่าวขอบคุณที่หลายวันมานี้พระเอกดูแลนางเป็นอย่างดีเซินหลี่ขออำลาพระเอกมองตามนางไปก็ถอนหายใจอย่างไรก็สามารถควบคุมให้ดีได้แล้วมิอาจเดินหน้าและถอยหลังผิดหวังกัดกุ้มลาวสูญเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือว่านางข้ารู้มานานแล้วว่าข้าควรวางมือภาพตัดมาที่แดนวิญญาณผู้คนบาดเจ็บบ้านเมืองพังทลายนางเอกกลับมาถึงก็รีบไปดูอาการเจ้าวิญญาณนี่เป็นยาอายุวัฒนะของเทียนจวินพวกเจ้าลองดูหน่อยว่าใช้ได้หรือไม่เหตุใดเจ้าวิญญาณถึงบาดเจ็บหมอรายงานอาการบาดเจ็บของเจ้าวิญญาณเป็นดาบที่พระส ดาบนี้ก็ไม่ได้ร้ายแรงแต่สิ่งที่ทำให้เจ้าวิญญาณไม่ฟื้นที่แท้จริงก็คือพิษคล้ายหมอกชนิดหนึ่งระยะแรกทำให้คนสูญเสียสติจากนั้นก็ก่อให้เกิดการหมดสติหากผู้ถูกพิษมีบาดแผลบาดแผลจะไม่อาจสมานกันได้เลือดจะไหลไม่หยุดแต่พิษหมอกชนิดนี้มีจุดที่ต่างจากพิษหมอกอื่นๆเล็กน้อยมันดูเหมือนเป็นผลร้ายต่อร่างกายของคนแดนวิญญาณอย่างใหญ่หลวงแต่กับสิ่งอื่นๆไม่เป็นภัยคุกคามใดๆนี่ดูเหมือนเป็นพิษที่สกัดออกมาและพุ่งเป้ามาที่แดนวิญญาณโดยเฉพาะนางเอกก็คิดถึงตอนที่พระเอกเคยรักษาให้พระเอกใช้พลังเวทเพียงเล็กน้อยก็ขับพิษหมอกสลายไปได้บัดนี้พิษนี้ตอนนั้นคนผู้นั้นไม่ใช่ตายไปแล้วหรือนางเอกถามหาชิงเหยียนกับซื่อหลงพวกเขารายงานว่าถูกเจ้าวิญญาณส่งไปตรวจสอบแต่ละสถานที่ตอนนี้ยังไม่กลับมานางเอกคิดบังเอิญขนาดนี้เชียวราวกับคำนวณเอาไว้แล้วอย่างนั้นอารักขาเจ้าวิญญาณให้ดีจะต้องทำให้เจ้าวิญญาณฟื้นขึ้นมาโดยเร็วที่สุดนางเอกมาที่ค่ายทหารก็เจอกับเหล่าทหารที่บาดเจ็บชาวบ้านที่สูญเสียครอบครัวดูท่าสถานการณ์คงร้ายกว่าที่คาดคิดเอาไว้แม่ทัพทั้งสองมาคำนับเมื่อ5วันก่อนจู่ๆก็มีกองกำลังบุกเข้าโจมตีทางทิศใต้พวกเขามีกองกำลังเพียง200นายธงที่พวกเขานำมาเป็นธงของเผ่าทะเลเหนือผู้ที่มาล้วนเป็นบุรุษร่างกายกำยำแข็งแรงสวมชุดเกราะสีดำทั่วทั้งร่างเรี่ยวแรงน่าตกตะลึงอีกทั้งศาสตราวุธที่อยู่ในมือแหลมคมอย่างหาใดเปรียบไม่ได้ผิวหนังของพวกมันเหมือนว่าจะผิดจากคนทั่วไปทหารทั่วไปยากที่จะแทงทะลุได้มีเพียงแม่ทัพที่พอมีพลังเวทอยู่บ้างลงพลังเวทอยู่ในคมศาสตราวุธถึงจะทำให้มันบาดเจ็บได้บ้างนางเอกถามถึงศพของอีกฝ่ายแม่ทัพรายงานว่าถูกอีกฝ่ายนำกลับไปทั้งหมดมีเพียงศัตรู 8-9 คนที่ถูกเจ้าวิญญาณจับตัวเอาไว้แต่ร่างก็ระเบิดกลายเป็นเนื้อโคลนทำให้นางเอกนึกถึงกลุ่มชายชุดดำที่โจมตีนางหากเป็นคนเช่นนั้น200คนกำลังก็ไม่อาจดูแคลนได้จริงๆคนที่เป็นหัวหน้าของอีกฝ่ายคือผู้ใดแม่ทัพรายงานบุรุษชุดดำสวมชุดคลุมคนหนึ่งรูปลักษณ์ภายนอกไม่ผิดอะไรกับคนทั่วไปแต่เพลงกระบี่ของเขากลับพิลึกพิลั่นยิ่งนักเจ้าวิญญาณได้รับบาดเจ็บเพราะเขานางเอกก็คิดถึงฟูเซิงขึ้นมาทันทีเขาเป็นคนของเผ่าทะเลเหนือไปได้อย่างไรตกลงพวกเขาโจมตีแดนวิญญาณเพื่ออะไรกันแน่แม่ทัพรายงานต่อตาประทับทองของเจ้าวิญญาณถูกเขาเอาไปแล้วนางเอกคิดแค่ชิงตาประทับทองไปจะสามารถแย่งชิงอำนาจอะไรได้นางเอกเดินมามองดูศพทหารคนสำคัญจนมาถึงโลงหนึ่งที่มีแต่ดาบแม่ทัพบอกโม่ฟางสู้สุดชีวิตจนตัดหัวของศัตรูมาได้3คนแต่กลับถูกศัตรู 3-4 คนลุมล้อมกลืนกินเขาไปทั้งเป็นๆนางเอกก็อึ้งไปมีชีวิตต้องเห็นตัวตายต้องเห็นศพถ้าไม่มีศพข้าไม่เชื่อแม่ทัพกับทหารก็ยืนยันว่าพวกเขาล้วนเห็นกับตาตัวเองนางเอกตอบรับข้ารู้แล้วเผ่าวิญญาณพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถเหล่าทหารล้มตายอย่างน่าสังเวชหากข้าอยู่ด้วยในเวลานั้นบางทีมันอาจไม่เป็นเช่นนี้คนตายไม่อาจฟื้นคืนชีพเสียดายไปก็ไม่มีประโยชน์เสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์เช่นกันสิ่งที่ข้าทำได้คือทำให้คนรอดชีวิตมีชีวิตอยู่ต่อไป น้ำตานางเอกไหลเป็นทางแต่นางก็ยังนิ่งได้อย่างน่าเกรงขามจากนั้นนางเอกก็มาร่ายคาถาเพื่อส่งเหล่าดวงวิญญาณที่เสียสละเพื่อแดนวิญญาณด้วยนามแห่งข้าชักแม่น้ำลืมเลือนข้าเซินหลี่อ๋องปี้ซางขอสาบานด้วยชีวิตแค้นครั้งนี้จะต้องเอาคืนจากนั้นชายชุดดำก็ไปรายงานกับนายท่านบ่ายวันนี้นางเอกกลับมายังแดนวิญญาณนางนำยาอายุวัฒนะของแดนเซียนกลับมาด้วยแก้พิษให้กับเจ้าวิญญาณจากนั้นก็ใช้อาคมปลอบขวัญวิญญาณนายท่านชุดดำคนนั้นก็คือฟูเซิงนี่มันเหมือนกับผู้กอบกู้ชีวิตชัดๆมีหน้าล่ะสามัญชนในแดนวิญญาณถึงได้บูชานางนะค้นทั่วทั้งตำหนักวิญญาณก็ไม่พบกลิ่นอายของมุกวาวสมุทรครามจะต้องเป็นเซินมู่เย่เจ้าหมอนั่นคงยกไข่มุกให้กับนางเอกไปแล้วแน่ๆดูท่าตอนนี้จำต้องจัดการนางแล้วล่ะล่อนางเอกออกมาให้ข้าเวลานั้นข้าจะคอยลงมือด้วยตัวเองสังหารนางและเอามุกวาวสมุทรครามกลับมาก่อนที่เรื่องนี้จะสำเร็จจะให้นายน้อยรู้เรื่องไม่ได้นายน้อยใจอ่อนกับนางเอกมาหลายครั้งเกินไปแล้วที่ข้าต้องสังหารนางก็เพื่อเอามุกวาวคาวสมุทรกลับมาและเพื่อกำจัดภัยในอนาคตด้วยรอให้นางเอกตายแล้วต่อให้นายน้อยมีความเห็นต่างจะทำอะไรได้อีกแล้วนางเอกก็มาประชุมกับเหล่าทหารและขุนนางเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ก็หมายความว่ามีหนอนบ่อนไส้หลายวันมานี้ไม่กี่วันเหล่าสิวได้ศึกษาเส้นทางถอนตนของอีกฝ่ายหากไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกับโครงสร้างเมืองอ๋องเป็นอย่างดีไม่มีทางถอนกลับได้เร็วขนาดนี้นางเอกบอกที่แย่มากไปกว่านั้นก็คือแต่ละดินแดนล้วนมีจลาจลนั่นก็หมายความว่าแต่ละดินแดนล้วนมีหนอนบ่อนไส้ค้นหาให้หมดหนอนบ่อนไส้เหล่านี้ไม่เพียงแต่คุ้นเคยกับท้องถิ่นยังคุ้นเคยกับโครงสร้างกองทัพและแดนวิญญาณด้วยจะต้องเป็นคนในกองทัพแน่ในศึกครานี้ผู้ที่หายสาบสูญผู้มีหลักแหล่งลึกลับจงจับกุมทั้งสามเผ่าให้หมดแล้วสืบสวนทีละคนทหารเข้ามารายงานเหล่าสัตว์ประหลาดที่ฟันแทงไม่เข้าเหล่านั้นปรากฏขึ้นอีกแล้วขอรับที่ที่พวกเขาไปก็คือเหวสวีเทียนพวกเขาไล่สังหารไปตลอดทางทุกหนแห่งที่ย่างก้าวผ่านล้วนไม่มีผู้รอดชีวิตเหลือเหล่าแม่ทัพกับทหารก็ขอออกศึกนางเอกบอกเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องที่เหนือคาดแม่ทัพจูเฟยแม่ทัพซางเป่ยครั้งนี้ให้พวกเจ้าทั้งสองเคียงคู่ข้าไปออกศึกครั้งนี้การออกศึกครานี้ไม่ใช่เพื่อสังหารศัตรูแต่เพื่อจับเป็นแม้จะจับกลับมาได้คนเดียวก็ยังดีจับกลับมาให้คนที่เมืองอ๋องได้ศึกษาจุดอ่อนของพวกเขาเพื่อป้องกันการถูกโจมตีอีกครั้งเหล่าชาวบ้านหงหยวนที่อาศัยอยู่ริมขอบเหวสวีเทียนก็พากันทำพิธีอธิษฐานขอให้แดนวิญญาณสงบแต่จู่ๆก็ปรากฏควันดำขึ้นที่หมู่บ้านนั้นทำร้ายผู้คนจนหวาดกลัวและพากันวิ่งหนีตอนนั้นนางเอกก็พุ่งเข้ามาด้วยชุดสีแดงเพลิงนางจัดการเหล่าควันดำพวกนั้นทันทีจนนางได้เจอกับฟูเซิงเพลิงเผาแดนเซียนแผดเผาตัวข้านี่คือของขวัญที่ข้าจะส่งคืนให้เจ้าฟูเซิงมองแผลที่ไหม้บนมือน่าสนใจจริงๆนี่สิถึงจะคู่ควรเป็นคู่ต่อกรของข้าทำให้ท่านอ๋องระลึกถึงได้เป็นความโชคดีของข้าขอไม่ปิดบังท่านนะวันนี้ต้องการจะวอนขอสิ่งหนึ่งจากอ๋องปี้ชางข้ารู้ว่าท่านจะต้องไม่ยอมตกลงแน่ดังนั้นจึงรบกวนท่านอ๋องทิ้งชีวิตเอาไว้ด้วยนางเอกไม่สนใจคำพูดของเขาหมายจัดการฟูเซิงทันที